สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาวยี่สิบเซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสามเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราสามารถจับให้เข้าที่ได้นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ นี่นะ จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ เราก็จะมาสานต่อกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้ ให้ออกช่องถัดมานะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้นะ ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันเราจะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ นี่นะต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาแล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาคือช่องนี้นะคะ นี่นะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสองเส้นนะหนึ่ง สองแบบนี้นะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะเส้นด้านบนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นมานะคะ แบบนี้ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งหกกลีบหกเส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นสองเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อน เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ หลังเส้นที่สามนี้นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับเอาริบบิ้นเส้นถัดมาคือเส้นนี้นะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นสองเส้นพาดขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะ เสียบลงไปตรงช่องที่สามนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมา นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ ตัวนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่าน สองเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกให้เท่ากันเลยนะคะ ให้ปลายเสมอเท่ากันทั้งหกคู่หกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดได้เท่ากันแบบนี้ทั้งหกคู่หกเส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้นะ เราจะสานริบบิ้นเป็นคู่แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ ที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ ตรงนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งหกคู่หกเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะ ด้านในเลยนะคะ ตรงกลีบดอกเลยนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมา ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกประกายดาว สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่ๆด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ